พาคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมมาบริเวณคูค่ายพม่า ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ นี่เป็นลักษณะของด้านหลังนะคะของคูค่ายพม่า ที่อยู่ในเขตของอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เราก็จะเห็นเป็นคันดินสูงนะคะ ยาวประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้นะคะ ด้านหลังของคูค่ายพม่าแห่งนี้เราก็จะเห็น ธรรมชาตินะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ ติดกันนะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นณตอนนี้นะคะ วันวันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ด้านข้างๆนี้ก็จะมีการ สร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะนะคะ โดยรวมของ เนินดิน แห่งนี้นะคะ ด้านบนกันบ้างละกันนะคะสำหรับคูค่ายพม่าค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเราจะขึ้นจากด้าน หลังนี้เลยไปเลยนะคะสำหรับคูค่ายพม่าด้านหน้า ติดกับถนนสายเอเชียเนี่ยก็จะมี ศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะคะ นี่เป็นลักษณะทางขึ้นนะคะ ก็จะเป็น เนินดินขึ้นมาสูงทีเดียวค่ะ เราจะเห็นต้นไม้นะคะ ขอ อนุญาตนะคะ ผู้ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่ที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็น เป็น คันดินนะคะ สูงทีเดียวค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้นะคะ ลักษณะเป็นต้นไม้โบราณค่ะ หายากแล้วนะคะ เป็นต้นตะโก นี่นะคะ เป็นคันดินนะคะ นี่นะคะ ที่เราเดินทางมาขณะนี้ก็ประมาณ ช่วงบ่ายๆนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใสค่ะวันนี้ ตอนนี้ลักษณะของต้นไม้ก็จะสวยงามเลยนะคะ สวยงามที่ว่าก็คือ จะไม่มีใบนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของหน้าแล้งค่ะ แล้วก็จะคงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเส้นทางนะคะ ดูจาก สังเกตจากพื้นที่นี้แล้วก็จะมี ลักษณะผู้คน จะมีลักษณะเป็นทางเดินอยู่เหมือนกันนะคะ สังเกตได้ จะได้ยินเสียงรถวิ่งนะคะ จากถนนสายเอเชียค่ะ ก็จะอยู่ติดกันเลยนะคะ เดินทางมาจากทาง ทางเหนือเนี่ยนะคะ ก็จะผ่านถนนสายเอเชียอยู่ในเขตของอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะนี่เราเดินย้อนจากด้านหลังมาทางด้านหน้านะคะ เห็นไกลๆนั่นจะเห็นเป็นศาลของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นตะโกสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม จะมีลักษณะลำต้นที่เหมือนดำๆนะคะ คือไม่ได้โดนไฟเผานะคะ แต่ว่าลักษณะของต้นเนี่ย เขาจะดำแบบนี้ ต้นตะโกค่ะ หายากแล้วนะคะ เป็นไม้โบราณใครที่ผ่านไปมาแถวสายเอเชีย ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะนี่ก็สามารถที่จะให้คนมานั่งพักผ่อนกันได้นะคะเนี่ยเราจะเห็นรถวิ่งอยู่ไกลๆนู้นนะคะ เป็นบริเวณสายเอเชียค่ะบริเวณนี้เราก็จะเห็นนะคะ เป็นลักษณะไก่ รูปปั้นไก่นะคะ เยอะแยะทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ คนมาบนบานศาลกล่าวนะคะ สมหวังกันก็จะนำไก่มาถวายแบบนี้นะคะ เป็นรูปปั้นไก่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ พระพิฆเนศนะคะ ซึ่ง เมื่อรู้สึกว่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะคะ เราเจอแมวน้อยด้วยค่ะ เมียว เมียว เจอแมวน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเมียว เมียว เมียว นี่นะคะ เรามาขึ้นทางด้านหน้ากันค่ะ ขึ้นมาเราก็จะเห็นนะคะ เป็นรูปปั้น ช้างม้านะคะ แล้วก็จะมีไก่ จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะก็จะมี รูปปั้นนะคะ บริเวณโดยรอบค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ มีรูปปั้นอยู่ เดี๋ยวเราขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ ไหว้สมเด็จพระนเรศวรสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ขึ้นมาโดยรอบนะคะ เราก็จะเห็นเป็น รูปปั้น ของไก่จำนวนมากมายเลยนะคะ ทั่วบริเวณเลยค่ะ จะมีไก่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ มากมายค่ะ เป็นทางเดินโดยรอบนะคะ อยู่ บริเวณ ด้านหลังนะคะ ของพระองค์ท่านค่ะ นู่นนะคะ จะยาวไปนู่นเลยค่ะ นู่นนะคะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เจอแมวที่อยู่บริเวณศาลของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะกำลังให้อาหารแมวอยู่ นี่เป็นหมูฝอยนะคะ พอดีนี่เป็นของฝากจะไปให้น้องแบ่งให้แมวก่อนแมวผอมมากเลยค่ะ แมวกินเข้าไปค่ะลูก แล้วนี่ก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้านะคะของ พุทธอุทยานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ในเขตของตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ประวัติความเป็นมา คูค่ายพม่า ตั้งอยู่บริเวณหลังวัดคูตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ส่วนหนึ่งของถนนสายเอเชียตัดผ่าน คูค่ายพม่านี้พม่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อครั้งพระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพมาที่เมืองชัยนาทได้ให้ชัยยะกยอสู และนนทกยอทายกกองทัพหน้า ลงมาตั้งค่ายที่ปากน้ำบางพุทราแขวงเมืองพรหม โดยจะมาสมทบกับเจ้าเมืองพระสิม ซึ่งยกมาทางด่านเจดีย์สามองค์ เพื่อรวมกำลังกันเข้าตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรจึงเสด็จยกทัพหลวง พร้อมกับสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชา ออกไปตั้งรับที่เมืองวิเศษชัยชาญ โปรดให้พระราชมนู เป็นนายทัพ ขุนรามเดชะเป็นกองยกระบัด คุมกองทัพหน้า ไปตีทัพหน้าของข้าศึกที่ปากน้ำบางพุทรา โดยใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร คอยซุ่มโจมตีในขณะข้าศึกออกตระเวนหาอาหาร พม่าตั้งตัวไม่ติด ถอยทัพกลับไปตั้งอยู่เมืองชัยนาท ครั้งพระเจ้าเชียงใหม่ทราบว่าทัพของพระเจ้าพระสิมถอยร่นไปแล้ว จึงเลิกทัพกลับบริเวณคูค่ายพม่า จึงทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นดังเช่นปัจจุบัน